นี่ค่ะทุกคนวันนี้มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตลาดกินซ่านะคะ ตรงข้ามฟิวเจอร์รังสิตค่ะ วันนี้นะคะ จัดงานโดยโดย อ่า ค่ะ นี่ค่ะ เสียงอีสานนะคะ พากันมาให้กำลังใจแม่นกน้อยเด้อค่ะ วันนี้จัดงานโดย
เจอกันอีกครั้งกับ
เจ็ดแปดเก้าค่ะจัดงานโดยเจ็ดแปดเก้าค่ะ
ที่แสดงให้ดีสี่กุมภาพันธ์นี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตฝั่งตรงข้าม
อืม บัตรสองร้อยด้วยค่ะ บัตรสองร้อยค่ะ
คอนเสิร์ตหมอลำเก้าลำตลอดกาลคณะเสียงอีสาน
อืม อืม
มิติใหม่ยิ่งใหญ่สุดอลังการทั้งเวทีฉากแสงสีเสียงนำทีมโดยคุณแม่นกน้อยอุไรพรร่างพร้อมด้วยศิลปินตลกโฆษกนักร้องนักแสดงดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงจากรุ่นสู่รุ่น
เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในแต่ต้องซื้อบัตรก่อนนะซื้อบัตรก่อน บัตรสองร้อยนะคะบัตรสองร้อย จัดงานโดยเจ็ดแปดเก้าค่ะ นี่ค่ะทุกคน
ผสมผสานเพื่อสร้างงานคุณภาพยิ่งใหญ่แน่นเวทีกว่าสามร้อยชีวิตสี่กุมภาพันธ์นี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารัง
หาเงินกัน เงินก็ใส่ถุงพลาสติกมาเลย
ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์คเจ็ด
พัน
เอนเตอร์เทนเมนต์รับ
พันผู้เฒ่าเลยค่ะ
คุณภาพฝากไปช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
นี่เด้อค่ะมาซื้อตั๋วเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาเขาไปดูข้างใน นี่ค่ะ นี่ค่ะลานจอดรถตลาดกินซ่าตรงฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ จัดงานโดยที่เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวจะพามาซื้อ บัตรสองร้อยเด้อค่ะเมื่อนี้ เพิ่นเปิดไป เพิ่นยังไม่ทันได้เปิดตี นี่ค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาหายายฝ่ายเด้อค่ะเดี๋ยวยายฝ่ายออกมานี่
สี่กุมภาพันธ์นี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์คเจ็ดแปดเก้าเอนเตอร์เทนเมนต์ขอเชิญมาม่วนส่วนกันมาเบิ่งคอนเสิร์ตห้าสิบปีหมอลำเก้าลำตลอดกาลคณะเสียงอีสานนำทีมโดยตำนานที่ยังมีลมหายใจนกน้อยอุไรพร
นี่ นะ ค่ะ มาให้กำลังใจกันเลยค่ะทุกคน
สี่กุมภาพันธ์นี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์คชมคอนเสิร์ตหมอลำเก้าลำตลอดกาลโฉมใหม่ยิ่งใหญ่สุดอลังการงานสร้างกับทุนหลายสิบล้านบาทโดยทีมงานบริหารมืออาชีพอาจารย์เอก
มาซื้อตั๋วนี่ค่ะสองร้อยเพิ่นยังบ่ทันมาอยู่เด้อค่ะ ยังบ่ทันมาเด้อค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ข้างนอกเด้อค่ะว่าจะมองเห็นบ่ นี่ค่ะ บ่ต้องห่วงเรื่องแนวกินเด้อค่ะแนวกินได้หลายค่ะ
พัฒน์นำทีมโดยคุณแม่นกน้อยอุไรพรแป้งณัฐธิดาแสงอรุณบุญอยู่วิสุพิตราไหมพรมอุดมพรไดมอนด์พิชิตไก่น้องพิซซ่าอาวุธิพันธ์ตลกนำทีมโดยปอยฝ้ายมาลัยพรพ่อชาลี
อืม เยอะเยอะค่ะ อืมหลายค่ะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเวทีเด้อค่ะ ไปข้างนอกสิเห็นเวทีใหญ่ๆค่ะ
ส้มโอโลเดียวแตงโมต้าแว็บและศิลปินดาวรุ่งหนุ่มสา ดาวเสียงล้นเวที
เมื่อนี่เจ็ดแปดเก้าเพิ่นบ่ได้บ่ได้ปิดฝาเด้อค่ะ ก็จะมองเห็นค่ะนี่
ยิ่งใหญ่สุดอลังการการโชว์รีวิวที่สวยงามตระการตา
มองเห็นคักอยู่ค่ะมองเห็นชัดอยู่
เอฟ ซีแฟน
ปกติเพิ่นจะปิดฝาเด้อจ้ะ
เราจัดหนักจัดเต็มให้สมกับการรอคอยของหมอลำเก้าลำตลอดกาลคณะเสียงอีสานสี่
เนี่ยค่ะมองเห็น เราจะให้ทุกคนมองนะคะนี่ตรงนี้เห็นชัดเลยค่ะเนี่ย
ฟิวเจอร์พาร์คเจ็ดแปดเก้าเอนเตอร์เทนเมนต์รับประกันคุณภาพจากให้ช่วยบอก
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เวทีสวยงามมากค่ะ
ไปด้วยนะครับ
นี่ค่ะ ค่ะ เวทีสวยงามค่ะ
บอกกันอีกครั้งจำวันและสถานที่แสดงให้ดีสี่กุมภาพันธ์นี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตฝั่งตรงข้ามฟิว